สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Excavator นะครับผม สวัสดีแฟนเพจนะครับ หรือว่า YouTube นะครับ หรือว่า TikTok นะครับ อันนี้มาขับหกล้อดูหน้างานหน่อย <laughs> รอคนขับนะครับ คนขับกลับบ้านนะครับ ก็เลยขับแทนให้เขาหน่อยนะฮะ แล้วก็ให้น้อง ให้น้องหรือว่าเด็กปั้นขับไมคโครตักดินนะครับ เขาท่าเขาท่า เดี๋ยวไปดูหนทางการทำงานของเรานะครับ ว่าลำบากขนาดไหนนะครับ กับการทำงานช่วงนี้ฝนค่อนข้างจะตกบ่อยนะครับ ดินก็ทางวิ่งก็ไม่ค่อยแข็งหนืดมากเลยนะฮะ เป็นที่ดินเลยนะฮะ ดินโซนนี้ โอ้ขึ้นไม่รอด โอ้เจอพลังฮีโน่เข้าไป เนี่ยฮีโน่นะครับฮีโน่เนี่ยเหมาะกับงานแบบนี้นะครับหนืดหนืดดินหนืดหนืดเงี้ยโอ้เขาเรียกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเท่าไหร่ช่วงล่างแข็ง <laughs> เอาเป็นอีซูก็จะเป็นห่วงหน่อยนึงนะวิ่งขึ้นเขาไปโน่นนะครับสามชาติโอ้วิ่งสี่คันนะครับ แต่กลับบ้านไปสองคัน เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา กำลังจะมา ว้าวว่าไงวิ่งได้เกียร์หนึ่งดินตรงนี้เนี่ยครับ มันจะเป็นดินเหมือนดินแดงๆมันไม่ มันไม่แข็งนะครับถ้าปกติแล้วดินเนินแบบนี้จะเป็นดินลูกรังนะ จะวิ่งวิ่งพักเดียวก็จะแข็ง แล้วก็จะรถไถเก็บทางตลอดก็จะเนียนแล้วก็วิ่งได้เร็วนะครับ แต่ดินตรงนี้นี่วิ่งยิ่งวิ่งยิ่งน่วมนะครับ แล้วจังหวะฝนตกด้วย ร้อนฮะ ถามว่ายากไหมถ้าฝนไม่ตกนะถ้าฝนไม่ตกเนี่ยง่ายมากนะครับถ้าถ้าช่วงที่แล้งจัดๆที่ว่าแล้งติดต่อกันหลายเดือนเนี่ยก็จะวิ่งง่ายนะครับ นี่จังหวะจังหวะเข้ามาทำนี่วันแรกก็ตกซะแล้วนะฮะ วันที่สองที่สามก็ตกอีก เลยน่วมอะไรดิน ไกลอยู่นะครับอ้อมเนินมา ที่ก็เป็นเนิน ทำไมมันถึงไม่ค่อยแข็งดิน โอ้ หนืด เออเออ โอ้ทางแบบนี้เห็นใจเลยเนี่ย ทำไงได้นะฝนมันตก เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราขับไมโครเนี่ยเราไม่รู้ความลำบากของหกล้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาลองขับดูนะฮะ ก็ลำบากจริงนะกว่าจะได้ตังค์แต่ละบาทเห็นใจเลยเนี่ย <laughs> อื้อ เข้าใจได้เลยเนี่ยว่า ทำไมอยากได้ทางเรียบๆ <laughs> ทางเป็นหลุมเนี่ยโอ้วิ่งหัวสั้นหัวคอนเนี่ยกินข้าวใหม่ๆจุกเลยเนี่ย อ่า จอดอีกแล้วแสะดินอีกแล้ว ว่างๆไม่แสะอะทำงานแสะดิน เอ้ย ไกลยังไม่รู้นะอ้อมเนินมา ห้องว่างไม่แซะ ตองขาหลอนนี่หวะเนี่ย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ